ข้าพระพุทธเจ้ามีความฝันที่จะเป็นครูบนดอย แรงบันดาลใจนี้เกิดขึ้นเมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้ออกค่ายอาสาในหมู่บ้านชาวเขา ภาพเด็กๆที่มีแววตาใฝ่เรียนรู้แต่ขาดโอกาสทางการศึกษาได้อยู่ในความทรงจำของข้าพระพุทธเจ้าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นี่คือแรงบันดาลใจที่ทำให้ข้าพระพุทธเจ้าอยากเป็นครูดอย ข้าพระพุทธเจ้ามีโอกาสได้ทำอาชีพตามความฝันของตนเอง ในการได้ทำหน้าที่เป็นครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านป่ากล้วย ที่นี่เป็นชุมชนชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง พื้นที่ของหมู่บ้านตั้งอยู่ในถิ่นทุรกันดารและเสี่ยงภัยจากดินถล่ม บ้านป่ากล้วยเป็นเพียงหมู่บ้านเดียวในตำบลท่าผาของอำเภอแม่แจ่มที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ การเดินทางเข้าหมู่บ้านเป็นไปด้วยความยากลำบาก วิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านมีความเป็นอยู่ที่พึ่งพิงธรรมชาติ ลักษณะเป็นครอบครัวใหญ่ ที่พักอาศัย มีลักษณะของห้องนอนและห้องครัวอยู่ในบริเวณเดียวกัน ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำไร่และปลูกพืชผักสวนครัว มีวัฒนธรรมและประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ให้ความสำคัญกับพิธีกรรมและความเชื่อต่างๆ ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ข้าพเจ้าได้มองเห็นและเรียนรู้ถึงวัฒนธรรม ความเชื่อทั้งสิ่งที่ดีงาม ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ และเห็นถึงสิ่งที่ควรพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้น สภาพที่ข้าพระพุทธเจ้าให้ความสำคัญมากที่สุดคือปัญหาของปัญหาสุขภาพของคนในชุมชน เนื่องจากข้าพระพุทธเจ้าได้ค้นพบว่าชาวบ้านที่นี่มักมีการเจ็บป่วยอยู่บ่อยครั้ง ทั้งในกลุ่มของเด็กและผู้สูงอายุ ซึ่งอาจมีผลมาจากหลายปัจจัย ถือเป็นความท้าทายของข้าพระพุทธเจ้าที่จะต้องส่งเสริมให้คนในชุมชนที่นี่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยไม่ขัดต่อประเพณีและวัฒนธรรมของคนในชุมชน ข้าพระพุทธเจ้าได้หาแนวทางในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับคนในชุมชนและผู้เรียน โดยเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่อยู่ใกล้ตัว ใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิมมาเป็นตัวขับเคลื่อนในการแก้ปัญหาด้านสุขภาพ ผ่านกิจกรรมทางวัฒนธรรมและประเพณีที่ทุกคนในชุมชนถือปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ นั่นคือประเพณีการทำข้าวปลูกดอย ตามความเชื่อที่เล่าสืบต่อกันมาว่า ข้าวปลูกดอยคือการรวบรวมพืชพันธุ์ที่ชาวบ้านปลูกไว้มาทำเป็นขนม เพื่อประกอบในพิธีผูกข้อมือในวาระต่างๆ ความเชื่อยังบอกเล่าว่า ครอบครัวใดที่นำข้าวปลูกดอยมาใช้ประกอบพิธีกรรม จะส่งผลให้ครอบครัวนั้นได้รับพรอันประเสริฐและอยู่เย็นเป็นสุข แนวทางการจัดกระบวนการเรียนรู้ดังกล่าว ข้าพระพุทธเจ้าได้น้อมนำแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารระยะที่ห้า มาเป็นแนวทางในการจัดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนและคนในชุมชนได้ร่วมสืบทอดประเพณีและวัฒนธรรมของคนในชุมชน รวมถึงการทำข้าวปลูกดอยที่ถูกสุขอนามัย มีคุณค่าทางโภชนาการเพิ่มขึ้น โดยมุ่งหวังว่าผู้เรียนจะได้รับการปลูกฝังเรื่องสุขภาพอนามัยที่ดี สอดแทรกในการทำข้าวปลูกดอยทุกขั้นตอน ความสำเร็จของกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้ข้าวปลูกดอย เป็นสื่อกลางการเรียนรู้ร่วมกันในครั้งนี้ เป็นการผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาท้องถิ่นกับความรู้สมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ถึงแม้ว่าวันนี้ความฝันของข้าพระพุทธเจ้ายังไม่สำเร็จทั้งหมด แต่ข้าพระพุทธเจ้าก็มีความเชื่อมั่นว่า ผู้เรียนและชาวบ้านที่นี่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และยังคงรักษาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม ประเพณีอันงดงามของตนไว้ได้ โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้ ข้าวปลูกดอยสูตรธัญพืชเพื่อสุขภาพ เป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาคุณภาพชีวิต สุดท้ายนี้ สิ่งที่ข้าพระพุทธเจ้ามีความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตอย่างหาที่สุดมิได้ คือการได้เป็นครูดอยคนหนึ่ง ที่ได้สืบสานพระปณิธานของพระองค์ ซึ่งเป็นแบบอย่างในการดูแล ใส่ใจ ความเป็นอยู่ของประชาชนคนไทยทุกคน ไม่ว่าผู้คนเหล่านั้นจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ทุรกันดารแค่ไหนก็ตาม แบบอย่างความเป็นครูของพระองค์ท่าน ที่เสียสละอุทิศตนเอง ให้กับพี่น้องชาวไทยภูเขาทุกคน จะตราตรึงอยู่ในหัวใจของข้าพระพุทธเจ้า ตราบนานเท่านาน เป็นแรงบันดาลใจให้ข้าพระพุทธเจ้าได้มุ่งมั่นทำงานเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนสืบไป โดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ